ก้อนหินก้อนนี้นะครับ ผมก็ได้มานั่งบนก้อนหินครับ อากาศค่อนข้างที่ครับสวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Dow Lifestyle วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนเข้ามาในป่าอีกแล้วนะครับ อ่า วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมานอนในป่าอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหา อ่า สถานที่ที่เรา จะทำที่พักกันก่อนเนาะเพราะตอนนี้ ก็มืดนะ เหมือนฝนจะตกนะ เราก็ต้อง รีบสร้างที่พักก่อนที่ อ่ะฝนจะตกนะครับทุกคน ใครที่เข้ามาชมคลิปของเราเป็นครั้งแรกก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ กำลังขึ้น ภูเขานะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ไป ครับทุกคน ตอนนี้เราก็ขึ้นมา อ่าตาม สันเขาเนาะ เพราะว่าเราจะตามหา อ่ะ ที่พักที่เหมาะสำหรับ การผูกเปลหรือว่าการสร้างที่พักเนาะ เดี๋ยวเราดูกันเลยว่าทุกคน ว่าเราจะ สร้างที่พัก บริเวณไหน โอเคนะครับก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าเรา กำลังขึ้น ขึ้นดอยขึ้นภูเขาเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยว ไปติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ ครับทุกคนตอนนี้เราก็ อ่ะมาเจอก้อนหิน ก้อนหนึ่ง นี่แหละ บริเวณนี้แหละเราจะผูกเปลนะครับ ผูกเปลบริเวณนี้แหละ แล้วก็จะมีก้อนหินนะครับ ที่เป็นที่กำบังของเราครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาผูกเปลให้ คุณผู้ชมได้ดูเลยครับแล้วเราจะนอนที่นี่หนึ่งคืนนะครับ ว่าไม่รู้ว่าคืนนี้ฝนจะตกกันไหม โอเคนะครับเดี๋ยวมา ดูวิธีการผูกเปลของเราไปพร้อมๆกันเลย ครับทุกคนตอนนี้เราก็ผูกเปลกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับที่พักของเราครับ นี่ครับ อ่าตอนนี้ก็เริ่มที่จะมืดแล้วครับทางนู้นก็ฝนก็ตกแล้วนะครับก็ เราจะรีบอ่าหาฟืนก่อนนะครับก่อนที่ ฝนจะตกนะครับเดี๋ยว เราต้องหาฟืนก่อนนะครับเดี๋ยวจะพามาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ยุงเยอะมากเลยครับเราต้องก่อไฟเพื่อไล่ยุงอะไรเพื่อไล่แมลงอะไรพวกนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรา จะเก็บบรรยากาศคืนนี้ไปให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ ครับทุกคน บริเวณแถวนี้มีจะมีแต่ก้อนหินนะครับทุกคนเห็นไหมครับ ก้อนหินเยอะมากเลยครับ เราเดินนี่เราต้องระวังนะครับ เวลาเราเหยียบนี่ เหยียบพลาดเมื่อไหร่นี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเก็บฟืนกันเนาะใกล้ๆที่พักของเราเลย เราเป็นเชื้อเพลิง นั่นคือไม้ที่แห้งแล้วนะครับ ทำเป็นเชื้อเพลิง นะครับ ครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้มานั่งบนก้อนหินที่เรา อ่ะผูกเปลติดกับเปลเนาะ นี่ครับ ก้อนหินก้อนนี้นะครับ ผมก็ได้มานั่งบนก้อนหินครับ อากาศค่อนข้างที่จะสดชื่นครับเพราะมีลมมาครับตอนนี้ไม่รู้ว่าฝนจะตกไหมครับ เนี่ยก็คือที่พักของเราก็อยู่บริเวณนี่ครับข้างล่างนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ อากาศก็ดีนะครับ ก้อนหิน นี่ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับเดี๋ยวสักพักผมจะไปทำกับข้าวก่อน อาจจะย่างปลาอะไรนะครับครับทุกคนบริเวณที่พักของเรา ก็มีผักหวานป่าด้วยนะครับ นะครับจะให้ทุกคนดูนะครับ นี่ครับก็คือ นี่นะครับก็คือต้นผักหวานป่านะครับ เราจะเด็ดแล้วก็จะมาหมกกับอะไรนะ ปลาปลาที่เรามาเนาะ เรามาเด็ดก่อน โอเคครับ นี่ครับเราเด็ดผักหวานป่ากัน นี่ นี่ครับผักหวานป่า ข้างล่างนี้ก็ใช่นะครับนี่ อันนี้ก็ใช่ต้นนี้ แต่เอาแต่ยอดอ่อนๆ ตอนนี้เราก็จะมาหมกปลาเนาะ จะใส่ผักหวาน ผักหวานปลาด้วย เหมือนกับย่างนั่นแหละ ไม่รู้มันจะออกมาเป็นยังไง อืม นี่ครับทุกคน จะเผาเลย นี่ครับ โรยหน้าโรยหน้าด้วย ผักหวานปลานะครับ นี่ครับเราใช้แบบธรรมชาติเลยครับ เพราะเราไม่มีอุปกรณ์อะไรมากมายครับเวลาเราอยู่ป่าเราต้อง เอาชีเอาชีวิตรอด เราเราต้องเอา วัตถุดิบจากรอบ รอบข้างของเรานะครับ มาทำนะครับ นี่นะครับ ห่อปลาครับ เดี๋ยวเราจะหมกลงในไฟนี่ครับ ครับนี่นะครับก็คือ ห่อปลาของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะอ่า หมกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าสุกยังไงเราจะให้คุณผู้ชมมาดูกันอีกทีเดี๋ยวเรายังมีปลา อะไรนะเขาเรียกว่าปลาเค็มหรือเปล่า เลยมาย่างกันนะครับทุกคนโอเคนะครับ นี่นะครับ ปลา ปลาย่างของเราโอ้ย ไม่ได้นะไม่นี่เหม็น นะครับ ปลาย่างของเรานะครับ นี่ก็หมกปลาของเรานะครับ อืม ครับรอให้มันสุกเดี๋ยวคุณผู้ชมใจคุณผู้ชมได้ดูครับ ว่า ปลา ที่เราหมกหน้าตามันจะเป็นยังไง โอเคครับ ครับทุกคนตอนนี้ ฟ้าก็ร้องเสียงดังมากนะครับทุกคนได้ยินไหมครับ เมื่อกี้ก็ฟ้าผ่าไปทีหนึ่งแล้วครับแต่ ยังไม่มีวี่แววว่าฝนจะตกเลยครับแต่ ตอนนี้ก็มืดนะครับ ค่อนข้างที่จะมืดแล้วครับไม่รู้ว่าคืนนี้ฝนจะตกหนักกันหรือเปล่า มาดูกันอีกทีนะครับเดี๋ยวสักพักผมจะไปทานข้าวแล้วครับโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าปลาหน้าตาของปลามันครับตอนนี้เราก็ จะมาแกะปลาที่เราหมกเมื่อกี้นะครับ หมกใส่ผักหวาน ผักหวานป่านะครับ ดูนะครับ ดูมา ดูไปพร้อมๆกันเลยคุณผู้ชม นี่ นี่ครับปลาของเรานะครับคุณผู้ชม น่าทานไหมครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาทานข้าวกันนะครับอันนี้ก็ปลาเหมือนกัน เมนูปลานะครับวันนี้ ครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็จะกินข้าวกันแล้วนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ก่อนอื่นที่ผมจะกินข้าวผมจะอธิษฐานก่อนครับผม อ่านับถือคริสต์นะครับก็ จะอธิษฐานสำหรับอาหารมื้อนี้นะครับ นะอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับอาหารมื้อนี้ที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานให้เรามีกิน ขอพระเจ้าอาชำระอาหารนี้ให้สะอาดอาหารนี้จะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ขอบคุณพระองค์ในพระนามคริสต์เจ้าอาเมนมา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 กินข้าวด้วยกันนะครับทุกคน นี่ เดี๋ยวจะชิมก่อนนะจะชิมผักหวานป่าก่อน ไม่รู้ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง อืม อร่อยนะ อร่อยป่า ออกหวานๆเลยอ่ะ มาหมกกับปลา อืม ปลาของเราครับ อืม อร่อยอร่อย อ่าเวลาเราเข้าป่าเรากินอะไรก็อร่อยนะ ทุกคน อยู่บ้านนี่ไม่เท่าไหร่นะ ประเภทนี้ มาอยู่ในป่านี่ โอ้โห อร่อยมากเลย รู้สึกว่าอาหารรสเลิศเลยอะ มือก็ค่อนข้างจะยำไม่เป็นไรนะ ครับทุกคนตอนนี้ก็ อ่าก็มืดแล้วนะครับ ยังไม่มีวี่แววที่ฝนจะตกนะครับตอนนี้ ก็มืดแล้วครับแต่ก็ รู้สึกว่า ไม่รู้ว่าคืนนี้น่าจะตกหรือเปล่าเมื่อกี้ผม ออกไปดูข้างนอกรู้สึกว่าท้องฟ้านี่มืดเลยครับ น่าจะตกนะคืนนี้เราก็ต้องเตรียมตัวไว้เนาะ ก่อนที่เรา จะอ่าเปียกอะไรนี้เนาะ เราก็ต้องทำที่พักให้แบบ กันฝนอะไรด้วยนะเวลาออกเวลาเข้าป่าเนาะ ก็ บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับเงียบสงบนะครับ แต่เมื่อกี้ผมก็ได้ยินเสียง น่าจะเป็นหมาป่าหอนนะเมื่อกี้จาก ข้างบนนู้นนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายเสียงไว้นะครับ น่าจะเป็นหมาป่าหอนนะ ก็บริเวณที่นี่ค่อนข้างที่จะมีสัตว์ป่าอยู่นะครับ แต่เราก็ไม่ไปยุ่งกับมันนะครับก็ ให้คุณผู้ชมติดตาม อ่าเราไปเรื่อยๆนะครับสำหรับค่ำคืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้อีกเช้าหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ครับ ตอนนี้ค่อนข้างที่ จะมืดแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะดึกมากแล้วครับ เราก็จะเตรียมตัวนอนหลับพักผ่อนนะครับทุกคน ครับทุกคน ตอนนี้ก็ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีแล้ว เริ่มรู้สึกที่จะง่วงแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวก็จะนอนหลับพักผ่อนแล้วนะครับทุกคน ก็ ขอบคุณด้วยครับที่ เข้ามารับชมช่องของเราด้วยนะครับ แล้วก็ ก็จะพักผ่อนละ เดี๋ยว ต้องตื่นพรุ่งนี้เช้ากันอีกทีเนาะ นอนหลับฝันดีนะครับทุกคน โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับทุกคน ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ อ่า เช้านี้ก็บรรยากาศค่อนข้างที่สดชื่นนะครับ ก็เมื่อคืนนี้ฝนไม่ตกนะครับ ก็ดีนะครับ ดีที่ฝนไม่ตก แต่ก็เราก็หลับ นอนไม่ค่อยหลับเนาะ หลับหลับตื่นตื่น แล้วก็ เดี๋ยวสักพักเราก็จะเก็บ อ่า อุปกรณ์ของเราเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ บรรยากาศ อ่า ตอนเช้า ก็มีอากาศที่หนาวหนาวนิดหน่อยเนาะ เราก็เลย อ่า จุดไฟนะครับ มันมีอากาศ อืม รู้สึกเย็นๆเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บ อ่า อุปกรณ์สัมภาระของเรานะครับ เดี๋ยวสักพักเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ครับทุกคนตอนนี้เราก็เก็บก้อนสัมภาระของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันกลับ บ้านนะครับ เดี๋ยวก็ เดินทางกลับแล้วใครที่เข้ามาชมคลิปของเราเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับเราก็ต้อง กล่าวคำว่า ขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันละ โอเคนะครับพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ว่าเราจะไปทำอะไรอีก โอเคบ๊ายบาย